สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรถดั้มซิ่ง Excavater ครับผม ผมก็ได้ถ่ายตามคลิปไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหดีมากครับดีดีดี นี่ผมก็ไม่เออไม่ก็พูดวันไหนครับผม ผมผมก็แค่ภาพมันเอาเองครับผม ผมก็จะไม่พูดมากครับผม นู่นครับอืมอืมทางนี้อยู่ครับผม ถ้าถามว่าตรงนี้กว้างไหมก็กว้างครับผมนี่ครับดูดูดูบรรยากาศครับผม ดูบรรยากาศครับผมกว้างครับกว้างครับ นู่นครับมาแล้วครับผมรถบรรทุกมาแล้วครับผม นี่ครับคันหนึ่งกำลังขึ้นมาครับผมนู่นครับ คันหนึ่งกำลังขึ้นมาครับ โอ้ครับรถ ดีครับดี โอ้โอ้ ผมก็ได้ถอยนิดนึงครับว่า อันตรายครับอันตราย นี่ครับมีคันหนึ่งที่มาเอากับ คันนั้นครับกำลังเดินมาที่มาเอากับคันนี้ครับผมเขามาแล้วครับผม มากเขาจะไปเทไกลมากครับเทไกลมากๆครับ เดี๋ยวคลิปมันนานครับผมเดี๋ยวคลิปมันนาน นู่นไฟไปคันหนึ่งข้างบนครับผม สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยครับผมขอให้รอดจาก โควิดให้ได้ครับผม สู้ครับผม วันนี้ผมก็เสี่ยงอยู่นะครับ ที่ออกมาถ่ายคลิปแบบนี้ อันตรายอยู่นะครับผม ก็อันตรายอยู่ครับอันตรายอยู่ ถ้าถามว่าอันตรายไหมอันตราย ครับผม ดีครับผม ดีครับดี น้ำเยอะครับน้ำเยอะแต่มันตื้นครับผมน้ำเยอะแต่มันตื้นครับผมโอ้โหเมื่อกี้มีปลาแล้วครับผมปลากระโดดนะเมื่อกี้ นะครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว เราไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว แล้วคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ คลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ